สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มินนี่เฟอร์วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มินิเซเวอร์ กินขนมเส้นด้วยฝนตกไปใส่บ่ได้เนาะ เนี่ย
อืม
ขนมเส้นเส้นเล็ก เส้นเล็กจังหวัดเลยค่ะ
อืม อืม น่าทานมากเลยค่ะ เมนูวันฝนตกนะคะ นี่น้ำยาอะไรคะเนี่ย
น้ำกินซาวน้ำปลาร้า
อือหือ ทำกินได้ง่ายๆเลยนะคะเนี่ย โอ้โห อร่อยไหมขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ทำบ่ยากนะจ๊ะ
อร่อย
รดน้ำหน่อย อือหือ
นะ วับ
อือหือ อันนี้อยากกินเลย แล้วเขาทำน่ากินอ่ะเนาะ น้ำปลาร้าเชนีให้ดูใกล้ๆ ตักขึ้นมาดูซิ อือหือ ทำกินได้เลยนะคะมีพริกด้วย
ใส่พริกป่น ต้มน้ำปลาร้าชูรสรสดี น้ำปลาร้าแค่นั้นแหละแล้วใส่พริกป่นแค่นั้นแหละ
อือหือ
กินแก้ขัดได้
ผักก็เป็นยาด้วย
อร่อยด้วย
อืม ขอใกล้ๆหน่อยสิ อืม อือหือ นั่นแหละ น่าทานค่ะ มินี้ก็มากับเมนูง่ายๆนะคะ
ผักแพรว <coughs> ผักแพรวถั่วฝักยาวแตงกวา กระชาย
อืม
กินง่ายๆ ฝนตกไปไหนไม่ได้
แป๊บเดียวจะหมดละ
ลองกินดูนะคะลองทำกินดูนะคะประหยัดด้วย ไม่ต้องมีอะไรมากมายปลากระป๋องก็ไม่ได้ใส่
ขนมจีนของอะไรนะ
ขนมจีนเส้นเล็กแห้งของจังหวัดเลย
มีชื่อแบรนด์ไหม นี่
นี่ค่ะ
นี่
ยายรีวิวให้แล้วนะคะ
โอเคค่ะขนมจีน
แล้วก็
ขนมจีนอบแห้ง
อบแห้งเส้นเล็กจังหวัดเลยค่ะ
อร่อยมาก
และยายกินอยู่สองอย่างก็มีของนฤมล ลายใหญ่นฤมลนี่ก็อร่อยค่ะ ยายกินสองอย่างแล้วรีวิวให้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ
อืม
ไม่ต้องยายไม่ได้เอาอะไรนะยายชอบกินก็รีวิวให้
ใช่ อันไหนอร่อยก็ว่าอร่อยนะจ๊ะ
คนอีสานบ้านเฮาต้องช่วยเหลือกัน
อืม
เนี่ย เดี๋ยวหมดของเส้นเล็กเลยแม่ยายก็จะสั่งของนฤมล
อืม
หมดนฤมลยายก็จะสั่งของ อบแห้งเลย
สลับกันไปเนาะ
สลับกันไปช่วยเหลือกันไปค่ะ
ช่วยเหลือกันนะคะ อืม
ว่ายายชอบกิน
เส้นมันอ่ะอยากให้ดูเส้นใกล้ๆเส้นเล็กอร่อย
เส้นเล็กเส้นเล็กมากอร่อยมากๆเหมือนวุ้นเส้นเลยค่ะ
อืม
อันนี้ห่อเดียวได้ตั้งครึ่งค่อนชามห่อเนี่ยค่ะ ได้เยอะมากๆอร่อย
อันนี้ขณะนี้ฝนก็ตกแล้วนะคะ อีกสักคำ
สักคำ
ปิดจ็อบหมด โว้
อีกหน่อยอีกหน่อย
ค่ะ อ่ะปิดคลิป
มินิแซ่บเว่อร์ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะจ๊ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ